โอ้โห
โอ้ย
แม่ไปเลยครับ
ทีเดียวก้านคอเลยครับ
ก้านคอครับ
น็อกไปนี่ก้านคอเลยนะครับลุกมานี่อดเลยครับเฉลิมทรัพย์
อ้าวยังไม่อดครับแม่
แม่เอาครับยกนี้ไป นอกจากสร้างมวยหญิงสร้างฮีโร่สร้างซุปตานี่ครับด้วยประสบการณ์ครับ
ตกเลยครับอาตินกู โอ้โหเข่าครับ เริ่มบรรเลงเพลงเข่าแล้วครับเฉลิมทรัพย์
อืมจะขึ้นการคออีกแล้วครับ
อ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับเอ้า
อ้าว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 เมาเลยครับเฉลิมทรัพย์ เจอฮุกซ้ายแม่ทำเป็นเฉื่อยเป็นชาเจอฮุกซ้ายเข้าไปครับมาสู้อ้าวคืนอ้าวคืนอ้าวคืนงัดหน้าหงายเหมือนกันครับ ศรีธรรมราชโดนบ้างแล้วครับ อ้าวโดนบ้างแล้ว มาประหยัดก็โดนงัดอีกแล้วอ้าวแล้วครับนี่
โอ้โห
อ้าวครับขึ้นการคอ
แข้งขวาในช่วงต้นๆครับของเฉลิมทรัพย์
บล็อกและรอสวนแบบนี้นะครับดูครับกันหมัดได้นะครับนี่ครับยังโดนงัดจนได้ครับ แม่ช่วงปลายยกสองเจอหมัดขวาครอสเข้าไปเต็มกระโดงคางครับเมาเหมือนกันครับแต่ดูยกสามครับแม่หัวก้านคอครับ เปรี้ยไปเลยครับอาตินกู ย่อแล้วเตะนะครับลูกนี้คล้ายๆลีลาของพุทธล้อเหล็กครับนี่ครับย่อแล้วเตะก้านคอแบบนี้เลยครับ
For our winner from the red corner.
ดูนะครับ
นี่ครับโอ้โหลุยเลยครับ
แข้งโอ้ยน่าจะโอ้ศีรษะชนกันหรือเปล่าครับ ศอกนะ แม่เหมือนกับจังหวะ หน้าชนโอ้โหดูครับแตกเลยครับ
นี่ครับโอ้โหศอก้งัดลูกนี้ครับ
โอ ย ก่อนหน้านั้นหน้าผากของพิชิตมารก็โขกหัวของมาดี้ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหงัดเข้าไปครับ นี่ครับเผลอไม่ได้จริงๆครับ แม่
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์